แกงแคไก่กับผักปื้นบ้าน สะปะผักนักขนาด แกงแคขาดผักเผ็ด ใบพริก ผักสะปะผักตี้เอามาแก๋งรวมกั๋น มะเขือเปราะ ตูน มะแปบ ผักขี้หูด ตี้ไหนมักหยังก็ขนมาใส่ได้เลยเน่อ ไก่เมืองตั๋วสะเติน กกเป๋นติ่นเป๋นกำ กับพร้าคมบนเขียงไม้ แม่สุมไฟบนเตาอังโล่ ควันจุ้งกับสวนลำไยเนาะ จากนั้นก็เด็ดผักใส่ถ้วย ล้างผักเตรียมรอใส่หม้อแก๋งครับ ตั้งหม้อใส่น้ำมัน แล้วก็เอาพริกตี้ต๋ำลงไปคั่วหื้อหอม เอาไก่เมืองตี้กกเป๋นติ่นๆ ใส่ลงไปผัดหื้อสะดุ้งสุก แล้วก็เอาผักตี้สุกยาก อย่างมะแปบ มะเขือ มะแขว้ง ใส่ลงไปก่อนครับผม ปรุงรสใส่ผงเทวดา ตุ๋นกับไก่กับน้ำแก๋งไปพร้อมๆ กั๋น รอมันสุกสักกำเน่อ ผ่านไปสักกำ เฮาก็มาใจ๊หม้อ และก็หย่อมผักใส่ลงไปแหมรอบ หอมๆ เนาะ ผักสะปะอย่างตี้ลอยอุ่ยแป๊ดฮูดังไปมา แกงแคอุ่นๆ ฮ้อนๆ หม้อนี้มีประโยชน์นักขนาดเน่อ ตี้ได้มาจากผักปื้นบ้านมารวมอยู่ในหม้อนี่ ตี้สำคัญไปลืมลูกโดดสักสามสี่แก่นเน่อ ใส่ป๋าฮ้าลงไป คนๆๆ หื้อผักหยอบสักบึด จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วหื้อมันข้นนัวเหียน้อยนึ่ง มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ก็ยอมใส่เอาเนาะ จากนั้นก็ปดหม้อลงเลย แกงแคไก่กิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ ตักใส่ถ้วยกำปากสองปาก และก็สามปาก หอมน้ำแก๋งลำๆ ตึงกลิ่นผักปื้นบ้าน และก็กลิ่นข้าวคั่ว ตี้เฮาคั่วแล้วก็ต๋ำมือเองเนาะ ถ้วยนี้เป๋นกำกิ๋นเมืองตี้ติดอันดับตี้ผมมักขนาด และก็เจื้อว่าอี่ป้ออี่แม่หลายๆ ท่านก็มักเหมือนกั๋นเนาะ บ่เว้นปี้ป้าน้าอาลูกเต้าหลานเหลน <laughs> กิ๋นกั๋นเลยดีกว่าเนาะ กับบรรยากาศบ้านสวนแห่งความสงบสุข ภาพบรรยากาศจริงเสียงจริงของธรรมชาติอยู่รอบตั๋วเฮาเนาะ มันอยู่ตี้เฮาจะหาความสุขใส่ตั๋ว ลากั๋นไปก่อนเน่อ ถ้าชอบก็กดดาวหื้อกำลังใจ๋ตวยใต้คลิปนะครับผม